แต่ก่อนนี่แม่นี่ก็เป็นติ่งหลายหลายดำๆอยู่คอหลานก็เลยซื้อสบู่ติ่งนี่มาก็เลยเอามาทาหลานนี่ได้ว่าก่อนสิใช้นี่เอาหมักทาไว้ก่อนจัก5 นาทีพอดีไปอาบน้ำภายในอาทิตย์หนึ่ง ติ่งนี่ก็หลุดออกเกลี้ยง
มีติ่งเนื้อเนี่ย แล้วทีนี้เราก็เลยทดลองมาลองใช้สบู่นี้แล้วดีจริงจริง ก้อนที่สองแล้วมันหลุดหายไปหมดเลย
โอ้คุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะคุ้มคุ้มคุ้มกับที่เราจะไปจี้อีกนะ
ตอนแรกๆเราเชื่อไหมว่ามันจะหาย
ทีแรกไม่เชื่อ ก็เลยลองซื้อมาทดลองตอนนี้ก็เลยเชื่อ
ครับ ครับผม
เชื่อจริงๆไม่น่าเชื่อว่าจะมีของดีแบบนี้